ดูวิดีโอเจ๋งๆที่ฉันเจอสิ มาดูด้วยกันสิ
ห้องสองห้องกับปุ่มปริศนา
อ๋อฉันชอบ challenge แบบนี้ที่สุดเลย
โอ้สาวๆฉันต้องการพวกเธอ
อะไรพวกเรางั้นเหรอ
ใช่แล้วได้เวลาเริ่ม challenge กัน
โอ้ไม่นะน่ากลัว โอ้นี่อะไรกันเนี่ย ในนี้มีปุ่มเยอะมากเลย กดอันไหนดีนะ โอ้ช่างเถอะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
โอ้และในรอบแรกก็คือ และมันจะเป็น มาเลย น้ำผึ้ง หวานและเข้มข้นมาก มันลองสักหน่อยอร่อยจริงๆด้วย เอาล่ะลงไปเลย
โอ้ไม่นะ มีบางอย่างเหนียวเหนียว อะไรกันเนี่ย ผมของฉัน แต่ว่ามันมีรสชาติที่ดีมาก อร่อยจังเลย เจ๋งจังฉันชอบมาก
โอ้แล้วมันมีผึ้งด้วย ไม่ใช่ที่ฉันนะถ้าอยู่ในนั้น เข้าไปเลย
ยำยำ โอ้อะไรอยู่ในปากฉันนะ เออ ผึ้งงั้นเหรอน่ากลัว
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะพอทีอย่าบินมาทางนี้ เฮ้ยฉันหนีมันได้แล้ว
อ๋อฉันตื่นเต้นจังเลยต้องกดปุ่มไหนดีนะเอาล่ะ งั้นเป็นสีเขียว
โอ้ฉันเตรียมอะไรพิเศษไว้สำหรับปุ่มนี้ด้วย มันก็คือหมากฝรั่งยักษ์ฮับบ้าบับบ้า และมีหมากฝรั่งเล็กๆอยู่ข้างในเต็มเลย เอ้ย ไม่เป็นไร เอาล่ะเทลงไปเลยไปกัน
อะไรมีบางอย่างแข็งๆต้องลงใส่ฉันล่ะ บอกว่าไม่ใช่ของที่น่ารังเกียจนะเอ้ยเจ็บจัง โอ้หมากฝรั่ง ของโปรดฉันเลย ฉันอยากกินอีกอร่อยมาก ตอนนี้เป่าลูกโป่ง
โอ้ลูกโป่งมาจากไหนกันน่ะ ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง
อ๋อไม่นะ เจ้าตัวตลกให้ฉันออกไปได้ก่อนนะ
โอ้ยหมากฝรั่งติดนิ้วเลยอ่ะนี่น่าขยะแขยง
1 2 3ปลาฉลามขึ้นบล็อกและก็คือปุ่มนี้ ไม่ดีกว่าปุ่มนี้
โอ้ว้าวนี่เป็นปุ่มโปรดของฉันเลย
ฉันจะสวมหมวกกันน็อกไว้ก่อนเผื่อไว้นะ
และตอนนี้ ได้เวลาของช็อกโกแลตถังยักษ์ เอ้า ฉันรับได้ โอ้นี่มันอร่อยจังเลย แต่ตอนนี้มาเทกันดีกว่า
อะไรกันเนี่ยแผ่นดินไหวงั้นเหรอ
โอ้ยน่ากลัวจังเลย เมื่อไหร่มันจะจบสักที
หมดแล้ว โอ้ว้าวนี่มันคือขนมสุดโปรดของฉัน กรุบกรอบมาก ฉันอยากกินให้หมดเลยฉันชอบช็อกโกแลตหวานหวาน อะไรเหรอ
เฮ้ยดูนั่นสิเธอนี่ตะกละจริงๆเลยยัดเข้าไปทั้งหมดเหมือนหนูแฮมสเตอร์
หนูแฮมสเตอร์งั้นเหรองั้นเอานี่ไปเลย
อะไรกันเนี่ย หยุดนะพอทีฉันไม่เอาแล้ว
ต้องกดปุ่มไหนดีอะ งั้นลองกดปุ่มสีเหลืองดู โอ้ยอะไรเนี่ยนี่ไม่ดีแล้ว
มันน่ากลัว
โอ้ไม่นะของเหล็กยักษ์กำลังจะบดขยี้ฉัน โอ้แม่เจ้าตะไบได้เวลาทำเล็บแล้ว โอ้มันเข้ามาใกล้เรื่อยๆฉันต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ฉันจะเจาะรูที่ผนัง เร็วเข้าเร็วเข้า ใช่เยี่ยมมากฉันรอดแล้ว
เก่งมากโอ้
เมื่อกี้เกือบไปแล้ว งั้นฉันจะลองกดปุ่ม อะไรดีสีเหลืองแล้วกัน
โอ้ยฉันเผลอหลับไปไม่ได้นอนนะแต่ว่าได้เวลาแล้วสำหรับปุ่มถัดไปเอาละ ต่อไปเรามี Pop It เยอะแยะเลย ฉันชอบของเล่นนี่มากๆงั้นฉันจะเก็บไว้อันนึง ไปกันเลย เอาละรับนะ
โอ๊ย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  ฉันยังมีชีวิตอยู่ โอ้มันคืออะไร Pop It นี่นะ ดีจังเลยมีตั้งหลายรูปทรงด้วยทั้งสนุกและก็มีสีสันสดใส ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เอากาวออกมา แล้วก็มาทำผนัง Pop It กันเลย ดูนะ แปะลงไป อย่างเจ๋งอะ ตอนนี้ฉันก็มีปุ่มเพิ่มมากกว่าเดิมซะอีก
ดีจังเลยฉันเก็บ Pop It ไว้กับตัวเองนะ โอ้อะไรกันเนี่ย
ดูสิฉันมีปุ่มลดความเครียดด้วยจิ้มเลยจิ้มไป สนุกจังจิ้ม จิ้ม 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 โอ้ ฉันเผลอกดปุ่มปริศนา
โอ้ ไม่เป็นไร เอาล่ะมาเริ่มกันเลยมีปุ่มใหม่แปลว่าของใหม่ และฉันจะเทบรอกโคลี่ปั่นลงไปเลยน่าขยะแขยงจริงๆดูสิไม่อยากดู
นี่มาอะไรกันเนี่ยน่าขยะแขยงแล้วก็เหม็นเขียวด้วย แถมยังสีเหมือนน้ำมูกเลยอะน่าขยะแขยงสุดๆตอนนี้ตัวฉันเขียวไปหมดแล้ว
โอ้น่าสงสารนะ
ดีนะฉันยังมีกำแพงลดความเครียดอะ
ใช่มันน่าขยะแขยงจริงๆฉันไปดีกว่าบาย
ฉันเลือกปุ่มไหนดีนะ หรือว่าอันนี้ อันนี้ หรือว่าอันนี้ สีฟ้าแล้วกัน ขอให้เป็นอะไรที่อร่อยอร่อย
โชคร้ายอีกแล้ว มันคือชีสเหม็น อีน่าขยะแขยงมากๆกลิ่นเหม็นสุดๆเลยเราต้องทิ้งลงไปเร็วๆอ่ะ
อะไรกันเนี่ยกลิ่นเหม็นมากอะมันคือตัวสกังงั้นเหรอ
โอ้ฉันต้องการหน้ากากกันแก๊สด่วนเลยอ่ะ ใช่เขาอย่างชั่ว
ฉันต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยหายใจไม่ออก ต้องไปแล้ว ฮะตัวตลกเจ้าเล่ห์เอามานี่เลยตอนนี้มันเป็นของฉันแล้ว
นี่ไปไหนอย่านะ ช่วยฉันด้วย
ใช่ตอนนี้ฉันรู้สึกดีมากไม่มีกลิ่นอะไรเลย
ต่อไปจะเป็นอะไรนะ
ไม่รู้แล้วมาเลย
เธอกดปุ่มแล้ว ตอนนี้ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยรอก่อนนะ และมันอยู่นี่แล้วแป้งโอ้ยมันฟุ้งมากระวังตาให้ดีล่ะ ได้เวลาทำหิมะให้เธอแล้ว ฮะเป็นยังไงบ้างล่ะเธอชอบมันไหมหวังมันทำให้รู้สึกเหมือนปีใหม่นะ
นี่มาอะไรกันเนี่ยฉันเต็มไปด้วยแป้งฉันจะฮะเชียว อะไรกันเนี่ยทั้งแป้งแล้วก็น้ำมูก
โอ้เกิดอะไรขึ้นในนั้นน่ะ ต้องไปดูสักหน่อยเป็นไงบ้าง เป็นอะไรหรือเปล่าโอเคไหม โอ้ใช่ฉันไม่น่าไปดูเลยเลอะเทอะไปหมด เอาล่ะฉันกินแป้งมากพอแล้วมากันดีกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับห้องต่อไปอะ
อ๋อจะกดปุ่มไหนดีนะ เอาล่ะอันนี้เลยสีเขียว จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
โอ้สาวน้อยเธอกดปุ่มแล้วงั้นเหรอ นี่คือสิ่งที่รอเธออยู่ดูสิมันห่อใหญ่แค่ไหน และมันก็เผ็ดมากๆด้วย น่ากลัวจริงๆฉันไม่กล้ากินเลย เอาล่ะมาอร่อยนะถึงว่าจะเผ็ดมากรอรับ
โอ้ มันฝรั่งทอดหล่นใส่ฉัน เข้าตาเต็มๆเลย เฮ้ยมันหยุดแล้ว งั้นมาลองกิน อร่อยจัง ใช่แล้วฉันชอบมันมากๆมันอร่อยเกินบรรยาย โอ้มีบางอย่างผิดปกติอะ ทำไมมันเผ็ดขนาดนี้
โอ้ว้าวนี่เหมือนเครื่องพ่นไฟเลยอะควรปิดฝาไว้ดีกว่า จนกว่าเธอจะปล่อยออกมาให้หมด โอ้ไม่นะฝาหลุดออกแล้วอะรุนแรงมาก
เฮ้ยเสียงอะไรอะระวังหน่อยได้มะฮัจเจ้า
ไม่เป็นไรนะ โอ้ในนั้นน่าสยองมากเลย
อะไรกันเนี่ยฉันเพิ่งถูกเผาอะ
ฉันควรไปดีกว่า
ปุ่มนี้ดีไหมไม่ หรือว่าปุ่มนี้ดีอะไม่ ปุ่มไหนดีฉันไม่รู้แล้ว
อีกนานไหมเนี่ยจะหลับแล้ว เร็วเข้าเร็วเข้า
เอาก็ได้ก็ได้งั้นสีเหลือง
สีเหลืองเหลืองเหลืองตามพยากรณ์ไว้วันนี้ว่ามันจะเป็นฝนน้ำมะนาว โอ้ยเปรี้ยวจัง เอาล่ะรอรับนะ
โอ๊ยอะไรกันเนี่ยมันทั้งเปียกแล้วก็ลื่นด้วยอะโอ๊ย พอสักที เมื่อจะหมดสักทีอะ โอเคหมดแล้วมะนาวเหรอ มาลองดู โอ้ยเปรี้ยวจังเลย ไม่ฉันกินไม่ได้มันเปรี้ยวเกิน พอกันทีตัวตลกทำอะไรให้นายดูเดี๋ยวนี้เลยอ๋อฉันมีไอเดียแล้ว ถ้าชีวิตให้มะนาวกับเธองั้นก็เอามันมาทำน้ำมะนาวเลยสิ เออใช่ฉันได้เต็มแก้วเลย ดูสิเห็นมะ ตอนนี้ก็มันลองฉันชอบมันมากๆมันอร่อยสุดๆ
อะไรน้ำมะนาวฉันก็อยากกินเหมือนกันขอฉันด้วยได้มะ
อ๋อเอาไปสิ
ขอบคุณ เอ้ยไม่นะเปรี้ยวชะมัดเลย
ฮะนายชอบน้ำมะนาวของฉันมะ โอ้ไม่นะ อย่าทำแบบนี้ พอกันที
เธอไม่ควรหลอกให้ฉันกินน้ำมะนาวเปรี้ยวๆนะ
ครั้งนี้ฉันควรเลือกปุ่มไหนดีอะ เอาอันไหนดีนะ โอ้เป็นปุ่มที่แปลกมากเลย งั้นฉันจะกดแบบไม่ธรรมดา โอ้เป็นไงล่ะ โอ้มีมือเต็มไปหมดเลย งั้นก็มาชนมือกันหน่อย โอ้สนิเกอร์ส ฉันชอบมันสุดๆฉันรักขนมหวานงั้นก็มาลองกัน มันอร่อยมาก ทุกคนมีขนมอยู่ในกำมือหรือเปล่านะเอามาให้ฉันให้หมดเลย อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยแล้วเข้า อันสุดท้ายแล้วส่งมาให้ฉัน โอ้มันคือไข่เหรอ เออน่าขยะแขยงอะ ตอนนี้ผมฉันทั้งเมือกไปหมดเลย เห็นไหมดูสิแล้วเธอ
เธอเห็นนั่นไหมฮะไข่บนหัวตลกมาก
ฉันเหนื่อยกับ challenge ของเธอแล้วนะ แต่ก็ขอบคุณสำหรับช็อกโกแลตน่ะ เธอชอบวิดีโอนี้ไหมงั้น subscribe ช่องของเราจะได้ไม่พลาด challenge สนุกๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่นะ บาย